ປ້າ ທຸກຄົນ มะพร้าวน้อยนี่ ແບບວ່າມັນຕ້ອງ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບน้องเปิ้ลຄືເກົ່າเด้อทุกคน ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນສຸກ ແຕ່ວ່າวันที่ 12 ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນเด้อทุกคน วันศุกร์มื้อนี้ก็เพราะว่าพักสงกรานต์ ຫຼິ້ນปีใหม่ พักยาวเลยทุกคน พักจนฮอดวันที่ 22 ພຸ້ນລະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປໃສທຸกคน ມັນແດດຮ້ອນ ຄັນຊິໄປກໍປະມານຄ່ຳໆພຸ້ນແຫຼະ ໄປຫາເຂົ້າສາຍຝົນ. ແຕ່ວ່າตอนนี้กะเปิ้ลกับแม่กับหลานสิพากันหากินส้มทุกคน มันฮ้อนแฮง หากินส้ม หากินอีหยัง กินน้ำเย็นหลายกะย้านเจ็บคอ ไปทุกคน เฮาไปเก็บมะม่วงกันเลยทุกคน ไปหาเก็บมะม่วงมากินส้มก่อนทุกคน โอ้ย เหินกะต่ำๆ พู้น หลานเปิ้ลก็ขึ้นต้นไม้แล้วทุกคน ไป ไปขึ้น สะเหล่าเอาบ่หำ สะเหล่าเอา พากันเล่นน้ำทุกคนเลย มันฮ้อน บอย บอย พี่เลิก ตัวน้อยๆ ก็สิขึ้นนำเขาบ่ ลงมา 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 พู้น ไอ้เสิร์ชสะเหล่าแล้ว ว้าว มันลงตกแล้ว พอแล้วหำ มันหลายเลย เออ สะเหล่าอีกดู เอ้ย ถือโหได้ สุกบ่ มันสุกแล้วบ่ นี่ทุกคน มะม่วงกระสอ ก้อยใส่กะปอมกะแซ่บ มันสุกกะเฮ็ดอันยัดโบก ในผู้ซิกเกอร์น่ะ
สอง หลายสอง บ่สุกตัวนี้นะ
ตัวนี้สุก โอ้ สุกนี่ยัดโบก น้ำอยู่หนองสากะแห้งแล้วทุกคน
อ่ะ ตัวนี้ สุกบ่
เก็บมา เก็บมา เข้ามาในพี้ ฮ้อนแดดนะ พอแล้วครับ เก็บ เก็บมา เก็บมา เก็บมาเบิดนะ ซิกเกอร์ เก็บมาให้เปิ้ลไว้ ป้า เฮาไปลองกินเบิ่ง ป้า มะม่วงสุกนี่ สามหน่วยบ่นะ
เออ สามหน่วยหั่นน่ะ
เฮ้ย เก็บมานะแม่ ซิกเกอร์ ไปเก็บ
เออ บ่เก็บเลยนะ
เอา เก็บเอามากินส้ม เพิ่นเลยเก็บเอาแต่ตัวสุก ตัวนี้
เก็บแล้วแม่น่ะ ตัวนั้นมันไปเก็บหั่นน่ะ
เสิร์ช เสิร์ช ไปเก็บตัวนั้นนะครับ
มาแม่ ตัวนั้น
เอาไปกินส้ม ตัวสุกก็มีแล้วทุกคนเลย หลานเปิ้ลขึ้นไปสะเหล่า กกมะม่วงกระสอ ได้ตัวสุกเมื่อกี้ อันนี้บ่ ไปไป นี่ทุกคน เปิ้ลสิไปล้างแล้วก็ลองกินตัวมันสุกเบิ่ง มันหล่นเองตัวนี้นะ ป๊าด โคตรฮ้อนเลยทุกคนเอ้ย นี่ มะม่วงสุกโคตรหวานทุกคน ป๊าด หวานแฮงอีหลี ปีนี้มะม่วงเป็นบ่หลายทุกคนเอ้ย ข้างนี้ผสม ข้างนี้หวาน อยากกินทุเรียนเด้ทุกคน เปิ้นน่ะมักกินทุเรียนเด้ทุกคนเอ้ย ตอนน้าเปิ้นกับน้าสาวเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนทุเรียนหั้นนะทุกคน แล้วเพิ่นมาแล้วเพิ่นเอามาประมาณสี่ห้าหน่วยแหละ แล้วเปิ้นกินปีแล้วนะ เปิ้นก็เอาไปให้เขาสายฝน เขาอันนิวกินนำ แล้วนะ ป๊าด ทุกคน เปิ้นรู้สึกว่าเปิ้นกินบักหลายๆ หนึ่ง ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าเหม็นๆ แต่สำหรับเปิ้นน่ะหอม แซ่บ สงสัยแบบมัก ผู้บ่มักเขาก็ว่าเหม็นเนาะ กินกับข้าวก็แซ่บๆ มันสุกยังบ่หลาย อยู่ต้นมันก็บ่หลายทุกคน อันนั้นเป็นหน่อยเดียว ล้างมือก่อน ไปกินส้มต่อ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ แล้วทุกคนนี่ ซิกเกอร์เพิ่นไปยัดโบกเลย กิน กิน โอ้ แซ่บแท้ อีเมะบ่เยอะบ่อีเมะนะ
เปรี้ยว
ปลาลองก่อน บ่แม่นแจ่วปลาแดก แจ่วผง
มันก็กินมาทางกูได้สุด ชมได้ อะไรทำไม จบจบ อีเตะฮัลโหล เอ็ดเออ จุ๊บจุ๊บ
นี่ทุกคน แซ่บบ่ จินนี่ก็กินบ่จินนี่
สุดยอดเลย
แล้วสงสารแน่นอน แล้วก็เอาบุญตายอยู่
ส้ม บ่ได้ลงส่งผ้าแม่
อร่อย
มื้ออื่นบ่
เออ ลูกเต็มเลย
มื้อก็ลงสรงพระทุกคน เฮากะสิเกมเครื่องลงสรงพระกะอีหยังเกาะตำมะนัดใส่น้ำ อันเบอร์มะนัดใส่น้ำกับอัน เออแม่ นี่บ่ขี้มีนนะ
ดอกคู
ดอกคูณ ดอกคูณอยู่
ดอกคูณอยู่
โอ้ ดอกคูณเริ่มตลาดยังมีเห็นน้องเปิ้ลเลย
มื้อเช้าไปเอาเนาะ
เนี่ย เออ
ตื่นแต่เช้าลงพัดพระทุกคน สรงพระ
เนาะ
มันคนไป
มันบ่เผ็ด เด็กๆก็กินทุกคน <laughs> กินนี่ป๊อกกี้ เดี๋ยวนี้กระป๋อมหมดแล้วบ่ เชฟ เออ อันนั้น คนของกระป๋อม
เซียน ของ
กระป๋อมหมดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปคอง มันเบิดยามแล้วทุกคน
หมดแล้ว หมดมาแต่เกิด
เกอร์
นี่กุ๊กเกิดจะออกแล้ว
แม่ก็นอนอยู่ เพิ่นบ่กินทุกคน
<laughs>
กินส้มอิ่มแล้วกะเยอะมะพร้าวทุกคน มะพร้าวน้อย มะพร้าวน้ำหอมหั้นนะ กินแล้วแบบน้ำมันโคตรหวานหวาน หลานเปิ้น เพิ่นไปขึ้นนะ แต่สิเอาได้อยู่บ่ทุกคน ไปเบิ่งก่อน แม่นก็คือสิยาก เพราะว่ามันดก แซงเนี่ย
ทุกคนอยากมะพร้าว
นะทุกคน มะพร้าวกกน้อยนี่แหละ ขึ้นบ่ซิกเกอร์ กระป๋อมบ่อันนี้นะ กระป๋อม <laughs> ตกได้ซิกเกอร์เอ้ย ตกได้ ต้นมันบ่ได้สูงปานใดเด้อทุกคน ปีแต่ก่อนนะประมาณส่ำซิกเกอร์ปีนนี่แหละ มันก็เป็นแหละ มันเป็นมาตั้งแต่ยังน้อยๆ ผมเป็นหลายซอหลายปีแล้วอันนี้ มะพร้าวโน่นนี่น้อยนึงทุกคน อันนี้กกใหญ่อันนี้นะ แซ่บคู่ต้นทุกคน มะพร้าวอยู่เฮือนเปิ้นนะ แม่นได้บ่ อุ้ย
โอ้ย มีแต่บ้างแล้ว
มีน้ำอยู่ อ่ะ จินนี่ได้แล้วหน่วยหนึ่งทุกคน เออ หล่นอีกแล้วหน่วยหนึ่ง ไปซิกเกอร์ไปเอาไป เอาอีกมาหนึ่ง หลานเปิ้นแม่นทุกคน ทางเอา
กูเด้อติ๊กเกอร์
เปิ้นได้ผู้ละหน่อยแล้วทุกคนเลย
งามก็ได้
นะทุกคน หน่วยนี้น้อย มะพร้าวนะ จับดูซิกเกอร์นะ หน่วยนี้น้อยนึง ปกติมันสิหน่วยใหญ่ อยู่ ถือสายไฟได้หำ อย่ามาอย่ามาพี่
โมลบาลีโมลบาลียะ ไปแล้ว
มันหล่นเหมือนนี่เฮ็ดเอาเลย
อ้าวชิเกอร์ ชิเกอร์เอ้ย ชิเกอร์ ชิเกอร์เอ้ย อ้าวชิเกอร์ชิเกอร์เอ้ย
มีมองได้นี่
ใช่ดิ ใช่ดิเลย
น้ำตาลให้ด้วยนะโถ
บ่ได้บ่ได้เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้น้ำตาลนะ ดูหน่อย ดูหน่อย
นี่ทุกคนหน่วยน้อยๆมันแก่แล้วนี่นะเซอร์ ป่านนั้นเพิ่นว่ายังบ่แก่
เอาก็ เอาก็
จังน้อยเปิ้นจังพาตัวนั้นยับไปก่อนยับไปไกลๆยับพาเถอะ เออ
น้ำมัน เป็นน้ำเป็นน้ำมะขามเลยปอมันเป็นน้ำมะขาม
เลยทุกคนเปิ้นสิพามาก้นมัน
น้ำน้ำมาหาหน่อย
อย่าพาวอย่าพา
ทุบมาเลย
ใจเย็น
ว้าเป็นน้ำบ้า
พอดีแซ่บ
เป็นตาเจ๊
ทุกคนมะพร้าวน้อยนี่ นะ ซ้ำมือเปิ้นเลย แต่หวานขนาดทุกคน จินนี่กินน้ำหวานบ่จินนี่ แซ่บบ่ <laughs> เดี๋ยวจังพากินน้ำมันตอนนี้แม่เรากำลังพายหน่อยนึงเอาลงมาสามหน่วยทุกคน
นุนมันเนาะมันเนี้ย
มองโกเลงโกเลงโกเลงบงกูเลงโกเลง
นี่ทุกคน เป็นตาแซ่บอันนี้ เอามาดูเอาเลยบอสเซอร์
ถ่ายดึงๆเลย
พอดีกินเลยจินนี่ อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้
นี่ นี่แอปเปิ้ล
มันเน่าแล้วตัวนี้น่ะ เดินกิน หวานแฮงทุกคน มากินนะ <laughs> บ่ อาจินี่ ปันกันเฮา เบิ่ง เปิ้นปัน
นี่ เขาได้กินหลายกว่าหมู่
มันหวานทุกคน ส้มกะกินบ่เบิดซ้ำ แมวน้อย ได้แมวเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
แมวน้อย
นี่ทุกคน ปืนลิ้นปีใหม่ <laughs> ประดิษฐ์เอาเอง เอามาเบิ่งดูเสิร์ช เอามาเบิ่งก่อน ประดิษฐ์เอาเองเลยทุกคน บังจรีดบ่อีเมะวะนะเสิร์ช ไป ลองไปใส่น้ำแล้วมาสีดเบิ่งดูว่ามันสิแห้งบ่ ข้าวแต่เก่าบ่มีปืนกะลิ้นอันนี้เลยทุกคน ตอนเปิ้นยังน้อยนะแบบเอาท่อนะเด้ทุกคน แต่มันเป็นท่ออันนั้นหั้นนะ เอามาเฮ็ดบังจรีด อันนี้หลานเปิ้น เพิ่นเอาไม้อันสังไพร มาเบิ่งทุกคนว่ามันสิยิงแห้งบ่ โอ้ แห้งแต่ต้องได้สูบน้ำตลอดเนาะ แบบว่ามันต้องดูดขึ้นอันนี้บ่ ดูดน้ำขึ้นนะพี่ทุกคน ดูดขึ้นอันนี้บ่ มันจะขึ้นนี้บ่นะ
ดูดไวๆ ลูก
ดูดไวๆ ไป ไป มาพี่ มาพี่ อ๋อ มันจะมาจับนี่นะ
ไปยิงไอ้ปันนำกัน
โอ้ย เดี๋ยว
ทางดำมันเซ่อๆ ทางดำ
มาฉีดนะ นี่ทุกคน พร้อมแล้วทุกคน เบิ่ง นี่ป๊อกกี้
โอ้ย กูนั่งโดดน้ำเลย กูสนุกยิ่งชิวเลย นี่ นี่
เป๊ะแล้วทุกคน นี่ อย่าเลย อย่าเลย
ปักยิงเชลอนี่ปัก เชลอนี่
อ่ะ ปืนนี่
แม่ปืนนะบอย
อาจิน
เล่นไปเลย กูสิเอานะ มึงอย่าเอา
จินยิงปะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ฝากติดตามกดไลค์ รับชมเป็นกำลังใจให้เปิ้นแหน่เด้อ บ๊ายบาย